พี่น้องครับ ผมพาชมบรรยากาศก่อนปล่อยตัวครับพี่น้อง <laughs> อู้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  บรรยากาศโดยรอบครับผม ของบ่อที่นี่นะครับ บริเวณที่ผมถ่ายทำนะครับ นั่นคือบ้านรวง ตำบล ท่าวัด อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นครับวันนี้หน่องแลนเดอร์มาถึงขอนแก่นเลยครับพี่น้องมาฝั่งนี้มั่งพี่น้องครับผมอย่าแปลกใจนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาถ่ายคลิปหนูนะครับพี่น้องมาถ่ายคลิปปลาแต่บริเวณนี้นะครับผม บรรยากาศคล้ายๆพวกท่านท่านมาหาหนูเลย <laughs> เอ้า นั่นคือเสียนตองเสียชอยโอ้บรรยากาศครับพี่น้องครับผม นะครับ ดูกันเลยดูกันเลยครับผมผมอยู่เกาะกลางระหว่างกลางบ่อที่นี่ครับพี่น้อง สงสัยอยู่เหมือนกันมาได้ยังไงเฮ้อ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  สุมหมดสุมหมดสุมหมด ฮึบนี่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเลาะ ป่าทูบพี่น้องป่าทูบ มาฝั่งนี้มั่งครับพี่น้องเมื่อกี้ที่ซูมไปนะครับ จะเป็นด้านทิศตะวันออกครับเรามาดูมุมด้านทิศ ใต้ของบ่อมันครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอด <laughs> โคลนตมโคลนตม ไม่ได้เตรียมบูทมาครับพี่น้องวันนี้ นี่ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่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  ฝั่งด้านทิศ ทิศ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 เหนือทิศเหนือขออภัยครับไม่ใช่ทิศใต้ทิศเหนือทิศเหนือ เซียนเต็งหนึ่งครับเซียนเต็งหนึ่งครับผมทักทายสวัสดีครับเอาเอา สวัสดีครับทุกเซียนสวัสดีครับผม เปิดกล้องทักทายก่อนที่เราจะปล่อยตัวนักกีฬา ล้อมรอบด้วยบริเวณป่าทูบครับพี่น้องครับผมนี่ของโพงนี้ครับแต่ตรงนี้ได้โดนกั้นด้วยฮะ โดนกั้นด้วยคลองคลองเล็กๆที่อยู่ระหว่างเชื่อมกลางบ่อ ฝั่งด้านทิศเหนือนะครับนู่นเลย รถจอด เยอะแยะเรียงราย ด้านนู้นก็จะเป็นโอ้ยเขากำลังขุด เห็นไหมเห็นไหมนู่นครับผมแมคโครแมคโคร แมคโครกำลังขุด แล้วก็สูบน้ำนะครับสูบน้ำออกไปจากบริเวณบ่อนี้หนองนี้ มุมนี้นะครับผมยืนนะครับอยู่ด้านทิศเหนือนะครับโฟกัสด้านนี้ บัตรละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมเป็นปลาธรรมชาตินะครับ ปลาขาวปลาตองตองกายนะครับ ปลาช่อนปลานิลหลากหลายปลา มากมายหลายชนิดครับพี่น้อง จำนวนประชากรเซียนแหตอบไม่ได้ครับประมาณเท่าไหร่ครับผม อยู่ล้อมรอบครับ กำลังจะเดินทางข้ามไป เซียนมาจากบ้านไหนครับเซียน มาจากบ้านไหนครับ
จากแวงใหญ่ครับ
จากแหวงใหญ่ครับผมโอ้ วันนี้เราอยู่ที่แวงน้อยแต่แต่เซียนแวงใหญ่มาครับผมนี่กำลังจะข้ามมาพี่น้องครับผม นี่นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผม ลงมาบริเวณนี้หน่อยครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะขออนุญาตโฟกัสมาด้านนี้นะครับ ปึ๊บนี่เลยครับพี่น้องกำลังจะข้ามพรมแดน ระหว่างคลองฝั่งด้านนู้นอยู่ในบ่อเดียวกันนะครับ กำลังจะข้ามมา ทิศเหนือนะฮะจะมุ่งหน้ามาทางทิศใต้
มาแล้วครับมาแล้วชุดใหญ่มาแล้วครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ
<laughs> มาแล้ว มาจากไหนครับเซียน
มาจากบ้านไผ่ครับ
บ้านไผ่แหละครับบ้านไผ่ทั้งคู่นะท่านนะ
มาจากบ้านไผ่บ้านไผ่
มันหมานครับมันหมานครับผม
ครับครับครับผมครับครับ หนาววันไหนก็ได้มาโอ้ยจะเป็นมันกัก
หนาวปานไหนก็ได้มา
หนาววันไหนก็ได้มาแต่มันถูกมันยาก
เออ
ใจมันรัก
หายไม่พอครับผมใจมันรักใจมันรักอ้าว
แค่หลอกแค่ เออใจมันรัก
ครับผม
ใจมันรักหนาววันไหนก็ได้มาขายของอยู่ก็ได้มา
เออหนาวก็ได้ก็ได้มาครับผม
ยัง
อ่าพายเข้าไปครับผมขอให้มันหมานะครับ
สายผู้นี้เดียวสายผู้นี้เดียว
สายผู้ใหญ่เดียวนะครับผม
สายผู้นี้เดียวครับ
ผู้ใหญ่เดียวบ้านแวงน้อยนะโอเค <laughs> ลองนับจำนวนประชากรฝั่งนี้พี่น้องนะฝั่งด้วยนะครับฝั่งแพเนี่ยราคา ราคาเท่ากันครับ ร้อยห้าสิบบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนะฮะประมาณนี้นะครับประมาณนี้บริเวณด้านรู้สึกจะเป็นเอ่อ บริเวณนี้จะกว้างกว่าเพื่อนนะครับบริเวณหนองนี้บ่อนี้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บไปอีกไปอีก ปึ๊บปึ๊บหันมาหันมา ประมาณยี่สิบเอ็ดละยี่สิบเอ็ดละ ฝั่งด้านนี้ล่ะ ฝั่งด้านนี้เอ้ากำลังจะพามาอีกแล้วพี่น้องพามาอีกพามาอีกเดี๋ยวต้อนรับกันหน่อย กำลังพายเข้ามา ขออนุญาตนะฮะโฟกัสมาด้านทิศตะวันออกครับผม ทิ่มไปด้านนี้ครับผมนั่นคือ กองอำนวยการครับพี่น้องครับผมนั่นแหละกองอำนวยการ ผมจะย้อนแสงนะครับกราบขออภัยครับผมไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงในการที่ไม่ย้อนแสงได้ครับผม เออ ฮึบสูมกลับครับพี่น้องเรามาต้อนรับเซียนแห่กำลังจะผ่านช่องคอคอด <laughs> เดี๋ยวกลับมามุมตำแหน่งเดิมพี่น้องครับผมเดี๋ยว ระวังนิดนึงครับ ป่าทูบป่าทูบอึบอึบอึบโอ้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  ขอต้อนรับเซียนท่านนี้ครับผมกำลังจะผ่าน ช่องคอคอดครับผมอยู่บ้านอะไรครับท่านครับ
เส้นบ้านไผ่
บ้านไผ่นะครับผมเมื่อกี้ก็มาจากบ้านไผ่สองเซียนแล้ว
แปด มาหลายมาสามสี่แพทอยู่
ทีมเดียวกันเตี่ย อ๋อทีมงานของผู้ใหญ่เดียวแล้วครับ
ครับ
โอเคครับผมมันมานครับผมทีมงานบ้านไผ่ อึ๊บ อึ๊บเอาเอาเอาวันนี้ก็ทุลักทุเลนิดนึงครับพี่น้องครับผมพายไม่พอต้องมา เดินต่ออีกครับผม ส่งไปแล้วอีกหนึ่งเซียนครับพี่น้อง ซูมไกลๆหน่อยด้านนู้นครับผมจะมีรถจอดรอบๆนะฮะจะมีถนนล้อมรอบในบริเวณ หนองนี้ครับพี่น้องอึบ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 ซูมกลับมามีใครมาอีกมีใครมาอีกครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอคอดครับพี่น้อง <laughs> มาจากบ้านไส้ครับพี่ มาจากบ้านไหน บ้านไผ่เหรอทีมงานเอ่อผู้ใหญ่เดียวเหรอ โอเคครับผมมันมานครับผมเราดูด้วยว่าเขาจะพายหรือจะเดินครับพี่น้องพายต่อไปได้ไหมต้องเดินหรือเปล่าเดินไหมลุ้นกันต้องเดินไหมเมื่อกี้ก็เดินนะพี่สามารถพายออกไปได้เหรอ พายได้ไหมพายได้ไหมพายได้ไหม พายได้ไหมติดผมว่าติดพี่ติดติดพายได้ไหมลงไหมมาลุ้นกันลุ้นกันโอ้ท่านอื่นนะครับ เขาสามารถนะครับ ท่านนี้สามารถท่านนี้สามารถพายออกไปได้เลยครับผมแต่สองสามเซียนที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับผมไม่สามารถจะพายไปได้ครับผมมันมานะครับพี่เซียนบ้านพาย ซูม ก็จะมีเสียงนะครับ ด้านตึกกรรมการนะครับเปิดเพลงครับเปิดเพลงเปิดเพลงดูสิว่านะฮะฝั่งนี้จะมีใครให้ผมต้อนรับเข้ามาเนี่ยโอ้ตายตายตายพี่น้องเลยโอ้โขนดูดครับพี่น้องแหมไม่ใช่มาหาหนูก็พี่น้องเลยโคนดูดเอ้ามาอีกป่ะมาอีกป่ะมาป่ะหรือเขาจะอยู่ฝั่งนี้พี่น้องครับผม อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ หนึ่งนะฮะ เมื่อกี้เข้าไปน่าจะประมาณสักสิบหกสิบเจ็ดแพเอ้ย น่าจะรวมประมาณสักสามสิบแพได้ครับพี่น้องครับผม สอง ฝั่งนี้มีฝั่งนะครับฝั่งด้วย ปุ๊บฝั่งนั่น โอ้ตึกรอการก็ บรรเลงเพลงแล้วครับพี่น้องครับผม แอบดูหน่อยฝั่งนี้ครับว่ามันต้องแอบดูครับเพราะติด นั่นเลยอีกสองเซียนฝั่งโน้น สวบ ปึ๊บปึ๊บกล้องสันหันมาซ้าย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  ด้านนู้นครับพี่น้องนู่นเลยปึ๊บมา เข้ามาทิ่มแทงในบ่อครับพี่น้อง เห็นนะเขาเดินผ่านป่าทูบอีกนะครับ สวบ ปึ๊บไม่ได้เตรียมรองเท้าบูทมาพี่น้องเอ้ยดูเอาแล้วกันนะ แชะ
ครับผมแขก
ปึ๊บเราก็จะตะลุยตลาดตลาดตลาดตลกแบบนี้ครับพี่น้องครับผม
คนลงปลาเนี่ยกำลังเดินทางมาแล้ว เดี๋ยวบัตรมาขายเลยนะครับเด้อตอนนี้เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีแล้วครับ
ปึ๊บ เออเก้าโมงสิบเอ็ดนาทีแล้วปล่อยยังครับพี่น้องเอ้ย
ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดให้ลงเลยครับ
ปึ๊บโอ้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 
เขากำลังเดินทางมาอยู่เดี๋ยวแพ้ให้แพ้ลงกันนะครับ
เดี๋ยวนะฮะผมจะหาตำแหน่งที่แน่นอนและโฟกัส เห็นเกือบทุกเซียนครับพี่น้อง
สี่โมงเนาะแต่พอตั้งแต่สี่โมงก็จะเปิดให้ลงเลยครับ
เอาแบบเฮ้ยสี่โมงเหรอ สี่โมงเช้าเหรอ ตรงบริเวณนี้จะเป็นใหญ่ที่สุดนะครับ อยู่ระหว่างกลางๆครับพี่น้องกลางๆปึ๊บ เราเริ่มมาด้านนี้อีกสักรอบหนึ่งครับพี่น้อง ปึ๊บนั่นแหละนั่นแหละตึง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  ปึ๊บ เออ เออ ทุกเสียนทุกเสียนพร้อมเห็นก็บอกว่าจะเปิดประมาณสิบโมงเช้าครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเดินทัวร์ก่อน โอ้โห แฉะโคตรๆเลยพี่น้องเลย บริเวณนี้นะฮะจะเป็นหนองน้ำที่ใหญ่นะครับเขาก็สูบมาได้ประมาณสักสี่ห้าหกวันนะครับผมระดับน้ำก็จะเริ่มลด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 ลงไปเรื่อยครับพี่น้องครับผมตอนนี้ก็จะชื้นแฉะแฉะสักหน่อย แต่ก็จะมีแข็งมั่งประมาณนี้อย่าบริเวณนี้นะครับพี่น้องแข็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 ง เรามาขอดูมุมนี้หน่อยครับพี่น้อง นั่นเลยชัดๆเลยครับ จะเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับเป็นแมคโครนะครับที่กำลัง ทำงานนะครับดูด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 สูบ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 ขึ้นไปครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บรรยายไปเรื่อยๆนะครับบริเวณสถานที่ สระนี้หนองนี้ครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่แบบโอ้โห มันพี่น้องครับผมมัน มันมัน
เออมาขายบัตรทั้งพี่เด้อพนัก
เออเออเออฝั่งด้านตึกนองกลางก็บอกเออขายบัตรทางนี้เด้อเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บมา ผมคิดว่านะจะเริ่มหามุมทิ่มแทงแล้วครับพี่น้อง โฟกัสบรรยากาศนะครับ หยุด ซูมไปพี่น้องครับผมซูมไป ปึ๊บปึ๊บ อากาศเย็นหนาวมากครับพี่น้องครับผม ลมแรงด้วย โฟกัสรอบๆบ่อนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นั่นเลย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  ปึ๊บปึ๊บมา เดินเข้าไปเรื่อยๆครับพี่น้องเดินเข้าไปเรื่อยๆ ก็ยังมีนะครับรถเซียนนะครับเริ่มเข้ามา เรื่อยๆอีกครับผม บ่อนี้เปิดเสรีครับพี่น้องคิดว่าไม่มีกติกาใดๆที่จะมาห้ามเซียนแหได้ครับพี่น้องครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยผมว่าคุ้มครับพี่น้องครับผม เพชรในโคลนตมแน่นอนครับพี่น้อง นี่นี่มุมนี้ที่ผมตั้งใจจะโฟกัสครับพี่น้อง ลมแรงลมแรงอากาศหนาว ปึ๊บ ผมคิดว่าผมจะอยู่บริเวณที่กลางนะฮะกลางกลางบ่อที่สุดครับพี่น้อง นี่เลย เข้าสู่มุมด้านทิศใต้ครับพี่น้อง คิดว่าจะเริ่มโฟกัสด้านมุมทิศใต้ดีที่สุด ปึ๊บนี่ครับพี่น้องเกาะกลางที่ผมยืนอยู่ ปึ๊บสิ้นสุดชายแดนตรงนี้ควบ นี่เลย โฟกัสอีกครั้งหนึ่ง บริเวณถนนรอบบ่อ ก็จะมีเซียนครับพี่น้องเซียนเซียน ห่วงยางห่วงยาง สวบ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  ปึ๊บปึ๊บ นี่แหละครับพี่น้อง น่าจะเป็นมุมโฟกัสที่สวยหรูที่สุดเลยครับพี่น้องนี่เลย ระดับประมาณขนาดนี้ครับพี่น้อง มุมกล้องไปเลยครับสามร้อยหกสิบองศาครับผม นั่นเลยครับนั่นเลย ปึ๊บหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย รถเซียนกำลังจะหาที่จอดครับผม ก็ยังมีนะครับ บางส่วนนะครับกำลังจะลงมา เก้าโมงนิดๆนะฮะยังยังยัง ยังไม่ได้ปล่อยตัวครับเราจะปล่อยตัวอยู่ประมาณสิบโมง ปึ๊บปึ๊บนั่นเลยนั่นเลย นี่แหละครับ สวบบริเวณนี้ทางเข้ามาฮะทางเข้า จะเข้ามาบริเวณบ่อเนี่ยต้องตรงนี้จุดทางเข้าครับผมซูมไป ปึ๊บปึ๊บมา ผมก็จะเบรก ตรงนี้ครับพี่น้องนั่นแหละจะเป็นจุดปล่อยตัวนะครับ ตอนนี้เวลานะฮะ เก้านาฬิกาเท่าไหร่กันเดี๋ยวขออนุญาตดูนาฬิกาแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับผม นี่เก้า เก้าโมงสิบหกนาทีครับ ต้องต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนับประชากรเซียนอีกสักรอบนะในมุมที่บ่อกลางๆที่มีจำนวนแหที่เยอะที่สุดบริเวณนี้ครับพี่น้องครับผม บริเวณคลองคลองนี่อาจจะมีมาสักยี่สิบสามสิบเซียนแต่บริเวณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวขอซูมนะครับ น่าจะประมาณสามสิบ สามสิบแพรได้ครับผม ช่วยกันนับดูนะฮะไปช้าๆ เอ๊บ เอ๊บเอ๊บก็บอกจะปล่อยสิบโมงนะเส้นแหตั้งทำท่าแล้วนะ สงสัยไม่ใช่แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวนะ ผมจะขออนุญาตนะฮะพักกล้องนี้ไปก่อนครับผมเข้าสู่บรรยากาศทิ่มแทงอีกครั้งครับพี่น้องครับปิดกล้องนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงทิ่มแทงครับผมตามกันเหมือนเดิมครับพี่น้อง